ต่อไปเรื่องการรับรองในรอบนี้นะครับการรับรองในรอบนี้ ก็จะมี หนึ่งผลรวมคะแนนต้องได้80คะแนนขึ้นไป ต้องได้80คะแนนขึ้นไป 2 10ตัวบ่งชี้เนี่ยอย่างน้อย10ตัวบ่งชี้มีระดับดีขึ้นไปก็คือทั้งหมดมันมี12ตัวใช่ไหมครับ12ตัวหลัก25ตัวย่อยก็คือ10ตัวเนี่ยต้องดีขึ้นไป อีก2ตัว นะครับก็คือห้ามต่ำกว่าพอใช้ โดยประมาณอย่างนี้ นะครับ คือในบุ๊กอาจจะเขียนอีกแบบนึงแต่ฟังง่ายๆก็คือประมาณอย่างนี้ที่จริงก็คือบอกว่า12ตัวอนุญาตให้ตก2ตัว แต่พอพูดอย่างนี้ไปแล้วเนี่ย ต่างชาติก็ฟังแล้วงงมากเลยมีการตกได้แล้วเหรอโรงเรียนทุกโรงเรียนต้องมีคุณภาพหมด ฉะนั้นเอาเป็นว่า12ตัวอนุญาตให้พอใช้ได้2ตัว ที่จริง2ข้อมารวมกันเป็นข้อเดียวมันก็จะเข้าใจแล้วนะครับ นะ ทีนี้ ตัวที่ท่านห่วง ก็คืออะไร โอเน็ต ใช่ไหมตัวที่ห่วงคือโอเน็ตฉะนั้นบางคนก็ถามว่าโอเน็ตไม่ผ่านจะมาประเมินเหรอเนี่ยมกรากุมภามีนานี้จะมาประเมินหรือ นะจะเรียนท่านว่าในรอบนี้เนี่ยนะครับใครประเมินก่อน ไม่เสียเปรียบนะใครประเมินหลังตอนนี้จะเสียเปรียบแล้วเพราะว่าบอร์ดประกาศไปแล้วว่าในรอบ3เนี่ยจะต้องสิ้นสุด30กันยา58ถ้าเกิดโรงเรียนใดไปประเมินปี58ท่านจะไม่เหลือเวลาแก้ตัว นะไม่เหลือเวลาประเมินซ้ำเพราะณขณะนี้ถ้าเกิดประเมินแล้วเนี่ยเกิดพลาดตัวใดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะประเมินขอประเมินซ้ำภายใน2ปีใช่ไหมครับฉะนั้นสถาบันใดที่เข้าไปประเมินตอนนี้แล้วถ้าเกิดมีบางตัวที่ไม่ผ่าน นะฮะก็ให้ทำแผน นะเหมือนอย่างรอบที่แล้วทำแผนพัฒนาเสนอต้นสังกัดภายใน30วัน ต้นสังกัดพิจารณาแผนแล้ว นะ ก็ขอประเมินซ้ำภายใน2ปี แต่รอบที่แล้วมีปัญหาเพราะว่า ส่งไปต้นสังกัดแล้วต้นสังกัดพิจารณาจนลืมไปเลย จนหมดเวลาอย่างเงี้ยฉะนั้นรอบนี้นี่เราแก้ปัญหาใหม่นะครับบอกว่า ท่านส่งแผนพัฒนาไปต้นสังกัดในจดหมายนำนั้นน่ะข้างล่างเขียนสำเนาแจ้งสมศ.ด้วย แล้วส่งมาที่สมศ.พร้อมกันนะเสร็จแล้ว ถ้า30วันสถานต้นสังกัดไม่ทักท้วงแผนก็ถือว่าผมบอกว่ายกประโยชน์ให้สถานศึกษาเลยดีไหมครับ อดีปรบมือน้อย 30 วันเนี่ยถ้าเกิดต้นสังกัดไม่ผมว่าเขาไม่ทักท้วงอ่ะเขายังไม่ได้เปิดซองด้วยใช่ไหม นี่บอก <laughs> รับรองในต้นสังกัดยังไม่ได้แฟ้มยังไม่ถึงเนี่ยท่านท่านทำไปดีๆนะอย่าให้มันแบบส่งไปผิดๆเขาก็ไม่ได้ทักท้วงเดี๋ยวจะยุ่งนะครับฉะนั้นตรงนี้คงไม่มีการทักท้วงนะ30 วันแต่30 วันแล้วท่านต้องเป็นฝ่ายตามสมศ.นะ ว่าให้รีบมาประเมินถ้าท่านคิดว่าได้แล้วเนี่ยวางแผนการประเมินแล้วทำจดหมายทวงมาที่สมศ.ดูแลตัวเองนะที่จะซ่อมให้ได้ภายใน2 ปี ทีนี้ รอบที่แล้วก็จะมีจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้ซ่อม นะเนื่องจากเรื่องงบประมาณ เพราะว่าเวลาไปซ่อมต้องมีงบประมาณใช่ไหมครับไปประเมินซ้ำประเมินต่อเนื่อง จริงๆถามว่าประเทศอื่นๆเนี่ย ใครเป็นคนจ่ายเรื่องค่าประเมินส่วนใหญ่สถานศึกษาเป็นผู้จ่าย แต่เมืองไทยก็โชคดีรัฐบาลดูแลรัฐบาลก็จ่ายเงินให้โดยมาผ่านสมศ.แต่กรณีประเมินซ้ำประเมินต่อเนื่องไม่ได้มีการกำหนดไว้ฉะนั้นต้นสังกัดต้องดูแลเองทีนี้ถ้าเกิดต้นสังกัดไม่ได้เตรียมไว้สถานศึกษาช่วยดูแลเองนะครับก็คราวหน้าจะได้อย่างน้อยเก็บหอมออมริบเอาไว้ แต่รอบหน้าเนี่ยก็มีเรียนท่านว่า อาจจะไม่ต้องเสียตังค์เลยเพราะผมนั่งดูแล้วเนี่ยนะ การประเมินซ้ำประเมินต่อเนื่องมันจะมี2นัยยะนัยยะหนึ่งคือปริมาณเชิงปริมาณอีกนัยยะหนึ่งคือเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณอย่างเช่นท่านตกโอเน็ตท่านไม่ผ่านโอเน็ต นะไม่ต้องไปประเมินท่านสอบให้ได้โอเน็ตเสร็จแล้วท่านส่งหลักฐานโอเน็ตมาเราปรับเลยเพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเอากรรมการไปนั่งรบกวนเวลาโรงเรียนอีกใช่ไหมครับนะหรือท่านขาดอะไรที่มันเป็นเชิงตัวเลขแล้วส่งหลักฐานมาได้จบคือจบ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ผ่านบางตัวที่ต้องไปมีเรียกว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์ต้องไปลงไซต์อย่างเงี้ยถ้ากรณีอย่างเงี้ยต้องไปดูแน่ๆเลย ใช่ไหมถ้าตกเรื่องสะอาดสุขลักษณะสวยงามอย่างเงี้ยต้องไปดูถ้าอย่างเนี้ยก็ต้องส่งกรรมการลงไปถามบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ไฮเทคเนี่ยพอถ่ายรูปเสร็จแล้วส่งมาได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปดู บางทีเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผอมอ้วนๆพอถ่ายเสร็จแล้วก็ยืดให้ผอมได้ ใช่ไหม ไม่สวยสีแป้นๆถ่ายรูปเสร็จแล้วสั่งให้หม่นลงไปหน่อยได้อะไรเงี้ยนะอันนี้ถ้าอย่างเนี้ยต้องไปดูแต่ผมว่าคงไม่ตกนะไอ้เรื่องความสะอาดเราคงไม่ตกอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น2นัยยะฉะนั้นใครตกเชิงปริมาณผมว่าดูแล้วส่วนใหญ่ตกปริมาณเรื่องของปริมาณอาจารย์นะเรื่องโอเน็ตเนี่ย ถ้ามันเป็นเพียงตัวเดียวเนี่ยนะจริงๆเราก็ดูว่า มันก็มีประเด็นเหมือนกันว่าค่าน้ำหนักมันเยอะไปไหมรอบหน้าเนี่ยจะ concern เรื่องนี้ให้มากจริงๆแล้วเด็กคุณภาพของเด็กมันไม่ใช่ดูเฉพาะไอ้เรื่อง สติปัญญาอย่างเดียวมันก็ยังดูภาพอย่างอื่นด้วยอันนี้ก็เข้าใจนะครับทีนี้เรามีบอร์ดที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากมายนะฉะนั้นรอบนี้ นะครับอาจารย์ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยมันจบเรื่องเครื่องมือหมดแล้วเรื่องตัวบ่งชี้เรื่องเกณฑ์เนี่ยนะต้องหยุดวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไปตามนั้นแล้วจะไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆเลยนะครับจนจบรอบแล้ว ถ้าท่านมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับรอบ4ก็เสนอได้นะครับจะได้เตรียมสำหรับอนาคต ทีนี้ <laughs> มาที่สองก็คือเรื่อง1ช่วย9มาที่2คือ อาจารย์นี่ เป็นนวัตกรรมโอ้โหอันนี้นะ ผมว่าวันหลังประเทศไทยเนี่ยนะ ต่างชาติเขาต้องมาดูงาน นะต้องมาดูเรา1ช่วย9เนี่ยหมายถึง1แห่งช่วย9แห่งให้พัฒนา1แห่งช่วย9แห่งให้ better ใครจะเป็นพี่หนึ่งพี่หนึ่งคือสถานศึกษาที่ประเมินได้ผลการผ่านการประเมินดีมาก จะดีมากรอบที่แล้วหรือดีมากรอบนี้สมัครมาเป็นพี่หนึ่ง นะแล้วไปช่วยน้อง9น้อง9คือได้ต่ำกว่าดีมาก ให้พัฒนานะครับให้พัฒนาถึงแม้เขาตกแล้วเราไปช่วยเขาก็ยังตกอยู่แต่ขยับคะแนนขึ้นมานิดนึงสมมุติว่าเขาเคยได้ 2.1 พอเราไปช่วยแล้วเขาได้ 2.2 อันนี้ก็ถือประสบความสำเร็จ นะครับถ้า better ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนี่ยโดยบางโรงเรียนไม่มีวันประเมินแล้วผ่านคือมันต้องตก ไม่ใช่ว่ามันไม่พูดผิดไปขอถอนคำพูดไม่ใช่ว่ามันต้องตกคือสภาพโรงเรียนที่จำกัดจำนวนครูอาจารย์ไม่ครบชั้นเด็กน้อยอะไรอย่างเนี้ยคือบางที่คือมันจะได้ยังไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไปช่วยแล้วขยับขึ้นมาได้นิดหนึ่งอย่างเนี้ย better เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จฉะนั้น1ช่วย9 9จะเป็นระดับเดียวกันทั้งหมดหรือจะเป็นต่างระดับจะเป็นคละระดับก็ได้1ช่วย9จะเป็นในเขตนอกเขตหรือข้ามเขตผสมผสานก็ได้นั่นหมายความว่ามหาวิทยาลัยจะช่วยมหาวิทยาลัยเดียวกันด้วยกันเองหรือจะช่วยอาชีวะหรือจะไปช่วยโรงเรียนอันนี้ก็ได้หรือจะคละกันก็ได้แล้วโรงเรียนเองถามว่าเอ๊ะโรงเรียนจะไปช่วยอาชีวะกับมหาวิทยาลัยได้ไงได้นะครับเดี๋ยวนี้โรงเรียนจำนวนไม่น้อยเลยที่เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นสถานฝึกงานดูงานให้กับมหาวิทยาลัยนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือ1ช่วย9 1ช่วย9เป็นโครงการที่ไม่ตั้งงบประมาณนะตอนนี้ทดลองใหม่ลองมาขับเคลื่อนการศึกษาแบบมิติทางจิตวิญญาณทางความเป็นแบบวัฒนธรรมไทยอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วพอตอนที่จะเริ่มแข่งเนี่ย นะ บอกว่าเอ๊ะไทยเราเขาไม่มาทำประกันชีวิตได้ไหมโทษไม่มาทำประกันคุณภาพได้ไหม บอกว่าถามไม่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาทั้งประเทศเขาทั้งทั่วโลกเขาทำกันหมดถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะมัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างสอนมันก็ไม่ได้เห็นมันก็ไม่ได้มีมาตรฐานไม่มีหน่วยงานใดสะท้อนมาตรฐานนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปแข่งกับชาวโลก ใช่ไหมเราสู้เขาได้ไหมการศึกษาบ้านเราเนี่ยจริงๆระบบการศึกษาบ้านเราแค่90กว่าปีเท่านั้นเองอุดมศึกษาเพิ่ง90กว่าปีเท่านั้นแต่เราก็ต้องไปแข่งกับเขาแล้วใช่ไหมฉะนั้น10ปีที่ผ่านมา พูดถึงแข่งกับเขาแล้วเนี่ยนะ มีสมัยก่อนตอนจบใหม่ๆนะ มีเพื่อนสอนอยู่โรงเรียนอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นะสอนอยู่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แล้วส่งตัวนักกีฬามาแข่งวิ่งที่เชียงใหม่แข่งวิ่งทีไรแพ้ทุกทีเลยนักกีฬาอมก๋อยอะ ทั้งที่วิ่งอยู่บนอมก๋อยเนี่ยนะโอ้โหเก่งมากเลยทรหดมากเลยแต่พอมาวิ่งในเมืองเนี่ยพอเป่าสตาร์ทปี๊ดนะหัวขมำเลย ออกสตาร์ทเนี่ยแป๊บเดียวหัวขมำเลยใช่ไหมตอนหลังผมก็ไปนั่งไปดูแล้วไปช่วยเขาวิเคราะห์ มันก็เป็นมันแข่งคนละเวมันแข่งกันคนมันแข่งกันคนละมันมาจากคนละฐานอ่ะของเชียงใหม่เขาพื้นราบอ่ะบนอมก๋อยนักกีฬาเนี่ยนะวิ่งขึ้นดอยอย่างเงี้ย พอทุกครั้งเวลาเป่าสตาร์ทปี๊ดเนี่ยเขาต้องหัวไปก่อนนะ พอมาอยู่ในเมืองเป่าปี๊ดหัวไปก่อนขมำหมดเลย ใช่ไหมผมว่าไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยนะไปแข่ง QA กับต่างชาติอ่ะพอเป่าปี๊ดหนึ่งประเทศไทยหัวขมำเลย นะเป็นนักเรียนอมก๋อยอย่างนั้นก็ไม่ได้ฉะนั้นก็เลยคิดว่าใน10ปีที่ผ่านมาโรงเรียนต่างๆแข่งขันสูงมากเลยนะสถานศึกษาแข่งขันหมดทุกระดับเพราะต้องการให้ผ่านสมศ.แล้วก็ต้องการที่จะให้ได้คะแนนสูงสุดใช่ไหมครับถ้าตรงนี้เนี่ยมันเลยขาดการช่วยเหลือกันหรือเปล่าไอ้สิ่งดีๆวัฒนธรรมไทยดีๆเราบอกว่า จริงๆแล้วไอ้วัฒนธรรมไทยไม่ใช่วัฒนธรรมประเมินนะ เพราะว่าเราสอนลูกหลานเนี่ยก็คือให้เชื่อฟังพ่อแม่ เราสอนลูกศิษย์ก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็เชื่อฟังผู้อำนวยการเราเคารพเราเน้นเรื่องกตัญญูตาอย่างเงี้ยอาวุโสมาตลอดแต่พอมาถึงระบบประกันมันมีการประเมิน เด็กต้องประเมินครูอาจารย์เนี่ยอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยนะผมให้เด็กประเมินนะโอ้เด็กบางคนเขามาสารภาพเลยเขาบอกเขาขอได้ไหมเขารู้สึกว่าเขาบาปมากเลย ที่เขาต้องประเมินอาจารย์เขารู้สึกเขาบาปเขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมฉะนั้นผมก็เลยมาสร้างใหม่เพื่อไม่ให้เราเป็นแบบนักกีฬาอมก๋อยก็มาสร้างโครงการ1ช่วย9ก็คือให้มาช่วยกันฉะนั้น1แห่งช่วย9แห่งให้พัฒนาเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะทุกคนผ่านประเมินหมดแต่ประเทศชาติขาดทุนอย่างเงี้ยทำยังไงตรงนี้ถ้า1แห่งช่วย9แห่ง จะมีใครมาช่วยไหมรอบแรกก็ระทึกมากเลยจะมีใครสมัครไหมก็ได้มา9แห่งมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สงขลานครินทร์ขอนแก่น และระดับอาชีวะก็มีโรงเรียนพายัพเทคโนโลยีบริหารธุรกิจเชียงใหม่ อาชีวศึกษานครศรีธรรมราชระดับโรงเรียนก็มีปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็สวนกุหลาบวิทยาลัยแล้วก็สามเสนวิทยาลัย9แห่งเนี่ยถามว่า1ช่วย9 9เยอะไปไหมวันก่อนกรรมาธิการบอก9เยอะไปไหมแล้วไม่มี budget ให้ด้วยนะครับก็บอกว่าเราจะเอาคนรวยช่วยคนจนเราจะเอาคนพร้อมมาช่วยคนที่อ่อนพร้อมกว่านะ ถ้าอย่างนั้นก็ ลองไม่ตั้งงบดู แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นมิติอีกมิติหนึ่งแหละที่สร้างความแกร่งของความเป็นไทยปรากฏว่า1ช่วย9เยอะไปไหมปรินซ์รอยัลช่วย16นะ ของจุฬาเนี่ยตอนนี้เป็น1ช่วย9 9 plus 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 ไปเรื่อยๆเลยนะแชร์แม่ชม้อยเนี่ยก็คงสู้ห่วงโซ่คุณภาพ1ช่วย9ไม่ได้ ทีนี้พอมาถึงรอบ2นะ รอบ2ประกาศขอ99แห่งนะ99แห่ง มีเสนอมา240แห่ง นะ240แห่งนี่เราคัดไว้99แห่งลงนามความร่วมมือไปเมื่อวันที่22เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอ๊ะเดี๋ยวฝ่ายเลขาช่วยดูทีว่าจังหวัดอุบล นครราชสีมามีโรงเรียนอะไรบ้างที่สมัครเข้ามาอยู่เป็นที่หนึ่งเดี๋ยวขอด้วยได้ไหมครับช่วยเช็คขึ้นมาทีฉะนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยปรบมือให้กับ9แห่งแรกกับ99แห่งที่2เลยครับ อาจารย์ดูนะ9แห่งคูณ9 9 9 81 81แห่งดีขึ้นแน่ๆ99คูณ9เนี่ย891แห่งดีขึ้น แล้วถ้าเกิด999แห่งมาเป็นที่1คูณ9มันจะเกือบหมื่นแห่งที่ดีขึ้นตอนนี้ประเทศไทยเรามีโรงเรียนที่ขนาดเล็กที่มีครูอาจารย์ไม่ครบชั้นเนี่ยประมาณหมื่นกว่าแห่ง ที่น่าเห็นใจที่น่าไปดูแลที่น่าเข้าไปช่วยอย่างนี้เนี่ยนะถ้าคุณทุกคนช่วยกันประเทศไทยก็พอที่จะไปรอดนะครับ